หลักเร็วๆออกในหลักแล้ว
ถูกหลักกิโลนะครับ
ใครไม่ซื้อในหลัก
ตัวเลขหลักกิโลนะครับผม1827นะครับผม1827อีกฝั่งนี้2079แล้วก็27นะครับ ฝั่งนี้นะครับ1650นะครับ1650ครับผม กับเลขทูปนะครับคุณพี่นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผม จุดธูปเสี่ยงทายนะครับหลักกิโล นะครับตัวแรกเป็นอะไรเนาะนี่ น่าจะเป็นอะไร2ไหม น่าจะเป็น2เนาะ ส่วนตัวที่2จะเป็นตัวไหนนะครับรอลุ้นกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็นะครับยังมีนะครับผม ผู้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเดินทาง นะครับมาขอโชคอยู่กันยังไม่ขาดสายนะครับผม ตั้งแต่เช้านะครับที่เดินทางกันมาขอโชคนะครับ อยู่ หลักกิโลนะครับหลักนี้นะครับ เอาคนจุดมาดูคนจุด
เลขอาจารย์ได้
ตัวไหนเนาะ คิดว่าจะเป็นตัวไหน
นี่ของเองนี่
นี่อันล่าง
ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้วตอนนี้ ได้3 ตัวแล้วบ่
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตัวแรกน่าจะเป็น2ตัวที่2น่าจะเป็น3ตัวที่3น่าจะเป็นตัวไหนไม่3ก็2ไม่3ก็2
สี่บ่ โอ้ยชัดกว่าน้องพี่น้องเลย
2 3 2 3 2หรือไม่นะครับ2 3 2หรือไม่นะครับผม
มันก็เหมือน5ด้วยเนาะเยอะ
ฮะ
ทั้ง5ทั้ง2ทั้ง5
ข้างบนน่ะตัวแรกน่ะ
มันดูได้ทั้งสอง
ตัวแรกมันเลขอะไร
เธอจะให้ฉันเยอะขนาดนี้ไม่ได้
น่าจะเป็นเลข4เนาะ
432
432ครับ ถ้าดูตามแล้วเนาะทูบมันขาด
432ไหม
ตัวบนน่ะเลข4
ตัวแรก
ตรงเลยแล้ว
ตัวแรกน่าจะเป็น4เนาะ4 3 2เอา4 3 2หรือไม่หรืออย่างไรนะครับ ตัวแรกน่าจะเป็น4เดี๋ยวให้
น่าจะเป็น432
อายุเราเลยแล้วเนี่ยวันเกิดเรานะเนี่ยวันเนี้ย
วันเกิดด้วย
วันเกิดด้วย
24ด้วย
24ด้วย
วันที่24ด้วย 432
วันเกิด24ด้วย42เข้า43ด้วย
โอ
อา
้
ยุ42โอ้เลขทูปก็ได้
432
432 เนาะ
432 เดี๋ยวยืนยันนะครับเดี๋ยวยืนยันจากคนจุดธูปเองนะครับ
4243แล้วก็เป็นวันเกิดด้วยนะครับวันที่
โอ้ใช่
24ด้วยนะครับโอ้เนี่ยเห
โอ้
มือน
ยโอ้ยได้หลังใหญ่จังเนาะ
โอ้ได้หลังใหญ่เลย
ในหลังใหญ่
เหมือนพ่อผู้อดีตผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ทองใสเนาะ
ใช่
ที่แกบอกว่าอายุแก72แล้วก็อายุ
เออ 32
แกรับ
432ยืนยันเนาะ
อยู่
ใช่ไหมครับ
ในตำแหน่งผู้ใหญ่27 ปี
432นะครับ
ก็เลยมันก็มาออก72อายุตอนนี้แก72
432
ครับ
แกหมดภาระเลย
โอเคนะครับ
สวยมากเลย
ตัวเลขก็ตรงกับอายุนะครับผมคนที่มาจุดนะครับ
ตรงกับอายุตรงกับวันที่ตรงกับ
ตรงหมดเลย
ตรงหมดเลย น่ารักที่สุดอะ
ครับ
ตรงกับอายุตรงกับวันเกิด
อายุ 42วันเกิด 24โอ้นะครับผม
แล้วก็ วันนี้ด้วยเกิดวันนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับเป็นการจุดธูปเสียงทายนะครับผม
ได้นะ โอ้
ผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ได้423นะครับผม นะครับผมนะครับ ผู้โชคดีนะครับในวันที่ผ่านมานะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผม
32
ก็มาจุดธูปนะครับผมเสียงทายที่หลักกิโลนะครับ ตัวเลขก็ปรากฏว่าได้นะครับ 432นะครับ432นะครับผมสามารถก็ชอบตัวเลขนะครับ
2 3 2 ก็กลับไปกลับมาก็ 6 หาง
น้ำเพิ่นก็นำไปลงทุนนะครับเนาะครับ
4 3
432นะครับ
4 2 3 2ได้แค่นี้นะครับจับคู่ให้ โอเคนะ
ครับผมสำหรับตัวเลขที่จุดได้นะครับผม
อ่ะ เราถาม
นะครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจลงทุนไปหรือยัง ลงทุนหรือยังครับผม
อ๋อ
ลงทุนหรือยัง
เลขเขาดูอีก เดี๋ยวเราจะกลับมาหาเธออีกนะ
โอเคลงทุนไปแล้วนะครับผม
โอ้นะครับตัวเลขได้แล้วใช่ไหม 243จุดโอ้ได้
243 342นะครับผม
ตัวที่จุด
ลองไปลุ้นดูนะครับผม
ตัวที่จุดได้ตัวไหนครับ 432เนาะ
432 423 นะครับจุดธูปได้
2 3 4 กลับกัน
432แต่ว่าหาลอตเตอรี่ได้แล้วคือ243กับ342
ลงทุนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อันนี้ไม่ได้หาลอตเตอรี่ค่ะคนลอตเตอรี่เอามาให้
อ๋อ
เอามาให้เลยจุดปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะ
เองเลยเอาไม่โชค โชคเองเลย
แล้ววันนี้มาวันที่24
โอเค มาวันที่24วันเกิด
วันเกิดก็วันที่24แล้วก็อายุก็
42เข้า 43
42 โอ้โหตรงกันหมดเลย
โอ้โหเปิดเผยเลยนะครับผม
นะครับตัวเลขตรงกันหมดเลยนะครับน่าสนใจเนาะ
<laughs> อ่ะเจ้าของผมโชคดีนะครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับผมครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
นะครับผมนะครับตัวเลขนะครับการจุดธูปนะครับเสี่ยงทายนะครับ ผู้ที่นะครับโชคดีในงวดที่ผ่านมานะครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมจุดธูปได้นะครับ
เสี่ยงทายแล้วก็ได้
432นะครับผม
ที่จุดเสี่ยง
432 ก็ลอง
กิโลแห่งนี้
นะครับนำไปพิจารณาดูนะครับ ผมในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ
ของคุณพี่นะครับที่มาจุด ธูปวันนี้นะครับที่มาขอโชควันนี้ 42 ย่าง 43 นะครับได้ตรงกับธูปพอดีนะครับวันนี้วันที่ 24 แล้วก็เป็นวันเกิดด้วยนะครับตรงใจถูกใจมากเลยนะครับแล้วก็ หาจับลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยนะครับได้ตัวเลขไปแล้วนะครับก็ขอให้ โชคดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมอย่าลืมแอดมินช่อง
เลขทูป เลขทูปเลขทูป เลขทูป
มาซอยเฮ็ดนะ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
เดี๋ยว432นะครับเป็นทูป
เอาดอกไม้มามนเอาดอกไม้มาลงนะครับผม
ดอกไม้ ให้ออกครับ
เข้ามาใหม่ดิ
เข้าอยู่
เลขทูปที่จุดได้นะครับผม432นะครับ
432เอากินน้ำกินน้ำ
แน่นอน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  คันไม่ได้นอนก็ได้เงินหลังไง
เอาน้ำให้กินหน่อยยาย
เลขทูปนะทูปที่น้องแกจุดได้432
น้ำมีแล้วน้ำมีแล้ว
นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์นะครับ ผมที่หลักกิโลนะครับ ผมน้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผมน้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผม นะครับ ผมก็เป็นเหตุการณ์นะครับ ผมนะครับ ผมเป็นเหตุการณ์ที่นะครับ ไม่คาดฝันนะครับ ผมก็อาจจะเป็นนะครับ วิญญาณครับที่อยู่หลักกิโลหลักนี้นะครับ ผมก็เข้าสิงร่างน้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผมส่วนตัวเลขน้องจุดธูปได้นะครับ ผมนะครับจุดธูปไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมนะครับผมนี่นะครับ ผม
432เด้อนะครับ
432นะครับ ผมที่น้องจุดธูป
ก่อนที่จะเข้าเนาะ
ก่อนที่จะเข้านะครับผม
ครับก่อนที่จะเข้านะครับ น้องจุดได้432
ครับ 432นะครับ ผมตัวเลขที่น้องจุดธูปไว้ก่อนนะครับ ผม432นะครับ432นะครับ ผม นะครับผม นะครับ432นะครับ ผมตัวเลขที่ น้องนะครับจุดธูปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็คือ432นะครับ นะครับ ผม ก็โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ นะครับผมนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นอยู่ที่หลักกิโล หลักนี้นะครับผมนะครับที่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผม นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์นะครับผมเนาะ นะครับขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับผมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมอ่ะ นะครับผมนะครับผม นะครับผมน้องก็นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมก็ไม่คาดคิดนะครับผมก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นะครับเมื่อกี้ก็มี
เมื่อกี้หันไปพูด เมื่อกี้หันตัวหันไปพูดห้องหันให้
นะครับ แล้วเราจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวแอดจะ ไปดูที่เลขธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ครับ เลขธูปนะครับผมเลขธูปนะครับ นี่ครับเลขธูปที่น้องนะครับน้องจุดไว้ก่อนหน้าที่จะนะครับ อาจจะเป็นวิญญาณนะครับผมเข้าสิงร่างน้องเมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับผมนะครับไปดูดีนะครับผม น่าจะเป็น432นะครับ432นะครับผมนะครับเป็นตัวเลขที่นะครับ น้องจุดธูปไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับผมก็เป็น นะครับมีอาการนะครับ อาการแปลกๆขึ้นอยู่ที่หลักกิโลหลักนี้นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับ เป็นตัวเลขนะครับผมที่น้องจุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม ก่อนที่จะนะครับผมนะครับ นะครับผม432นะครับผม นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์นะครับ เป็นเหตุการณ์แปลกๆวันนี้นะครับผมนะครับ 432นะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ แม่เห็นเหตุการณ์พอดีใช่ไหม ปกติเคยเป็นนะครับเคย
ไม่ค่อยเป็นคนนี้ไม่ค่อยเป็นอะไรคนแข็ง
ไม่เคย เป็นอะไรคนแข็งแรง
ลูกสาวไม่เคยเป็นอะไร
เป็นลูกสาวของคุณแม่เองเลยบอกครับ
อ๋อ
จ้า
ปกตินี้ก็ไม่เคยเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
ไม่เคย
มีครั้งแรกเลยที่มาหลักกิโลแล้วมีอาการแบบนี้
อืม
จ้า
อืม
มาครั้งแรกครับ
ครับผม
ครับ
แกไม่เคยเป็นอะไร
อืม นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์นะครับ
พ่อ แกไม่
แปลกๆเนาะที่เกิดขึ้นกับน้องนะครับผม
นั่นแฟนเขา ลูกทั้งสามคนน่ะ
อืม ครับผม
อ๋อมีลู
ลูกสามใบเถา
อืม
กสาว 3 คน
สามใบเถาแต่คุณน้องแกบอกว่ามีสามด้วยนะวันนี้เนาะ
จับลอตเตอรี่ให้แม่ก็ 31
อืมสาม
จับให้แม่ก็จะ
ด้วย
ครับ
ไม่เคยเป็นอะไรเลยแกปกติ
อ่ะนะครับผม
คุณแม่เดินทางมาจากทางไหนครับผม
อืม
มาจากห้วยทับทัน
ให้ทับทัน
ทับทันทราบข่าวก็เดินทางมากับน้องคนมีเซนส์นี่เนาะที่ร่างที่เข้า
ไม่ทับทัน
แต่เขาก็อยู่
เมื่อกี้
อืม
กรุงเทพ
อ๋อเขาอยู่กรุงเทพก็เพิ่งกลับมา
เพิ่งจะกลับมาหาแม่
อ๋อ
มาเยี่ยมแม่กลับ
ครับ
ที่โรงพยาบาล
เราก็เลยอยากมาหลักกิโลเนาะ
อืม
อยากมาดูอยากมาขอโชค
เขาก็เลยว่าได้ยินแต่
อ๋อ
เขาก็เลยอยากมาแต่เห็นแต่เขาลงเฟซเขาก็เคยซื้อตามเขาก็เลย
อืม
อ๋อเขาก็ซื้อ
ได้
อืม
ตามเขาได้เขาก็เลยอยากมาดู
เขาเคยโชคดีที่หลักกิโลนี้บ่อยใช่ไหมครับ
เขาก็เคยได้
อ๋อ
เคยได้
ครับ
เขาก็ซื้อ แต่81เอา18นี่ก็ไม่เคยออก
18เคยออกแล้ว
<laughs> แม่ชอบ18ด้วยนะ
แต่เขาดูแต่ในเฟซนะ
อ๋อโอเค
ดูที่เขาลงเฟซไปเนี่ยเขาไม่เคยมาหรอกมาเพิ่งมา
ครับผม อืมเพิ่งมาเคยดูแต่ในเฟซใน
เพิ่งจะมานี่แหละมาครั้งแรก
YouTube อ๋อวันนี้ก็ได้เดินทางมา จากกรุงเทพเลย
มาแต่มาบ้าน
อืม
มาถึงเมื่อวานแล้ววันนี้เขาก็เลยแม่ไม่จะพาไปหาโชคพละ
ครับผม
ไปไหนก็ไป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 
อืม
แกไม่เคยเป็นอะไร
แกไม่เคยเป็นอะไร
ยังไม่เคยเป็นแบบนี้เนาะ
ครับไม่เคยมีอาการแบบนี้การแปลกๆแบบนี้นะครับ
แกไม่เคยเป็นอาการนี้
ไม่เคยเป็น
แต่แกฝันนี่ถ้าฝันอะไรฝันดี
อ๋อฝันดีมาก
ถ้าฝันว่าโน่นอันนี้ฝันแกก็ฝัน
ถ้าฝันแล้วฝันแม่น เกี่ยวกับตัวเลข
แล้วก็ตัวเลขที่จุดธูปได้ก็คือ432เนาะ น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับผมก็ลองเอาไปลุ้นดูเนาะ
เราก็เดินเข้าไปแม่ก็ถอยหลังไปเรื่อยเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งถอยครับ
อืม
อยู่ใกล้ๆถึงได้ยินเสียง
อืม
เคยไปด้วย
อืม
อันไหนตัวเลข
ครับผม ของที่นะครับมองไม่เห็นเนาะ ของที่มองไม่เห็นนะครับก็อย่าลบหลู่นะครับผมนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นโอ้แต่บอกอยู่ในคนชิงลูกได้นี่